สวัสดีครับ วันนี้ก็พามารับชม เจ้าซานี่ครับ sy สองหนึ่งห้า ซี ฮะ ทีมงานโสภาการโยธาครับ นี่ก็ได้รับได้ที่แถวๆบ้านนะ เสียงนิ่มดีขนาดนับซานี่ สิบล้อวิ่งวันนี้ก็น่าจะสามคันนะ ไม่รู้ใครขับครับวันนี้ แมคโคร มีพี่หลงคันหนึ่งครับฮีโน่สองฮะ วันนี้ เฮ้ย จัดเต็มอุ้มดีครับ เจ้าซานี่ฮะ มีเกียร์หลังด้วยครับ <laughs> จัดเต็ม แต่งมิชลินด้วยฮะโอ้โหไม่ธรรมดา ลายกระหนกด้วย โอ้สุดแขนเลย ล้วงลึกเอา เอาการนะ นี่ในเป็นที่ของเสียโยครับ ดินสวยนะครับ สีแดงดีขนาดฮะ อ่ะไม่คันนะ ส่วนตรงนู้นก็มีแคทอันหนึ่งครับ แคทซีฮะ กับเชลเลอร์ครับ ทีมงานเสียซิน โบโซ่ ช่วงนี้ทีมงานเราก็จอดครับ <laughs> ฝนตกโอ้ <laughs> ไม่มีงานแล้ว ดินแดงดีขนาดครับ พื้นที่กว้างมากครับตรงนี้ น่าจะเกือบ สิบไร่เลยมั้งบ่อดินตรงนี้ ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า เครื่องสี่สูบความเร็วครับตัวนี้อ่า ปัดเกลียหลังให้เลย <laughs> ไปออกไปแล้วครับพี่ลง โรโซ ไม่รู้ขับคันไหนฮะ เสียโซ่ เรียบร้อย แม่ สวัสดีครับป้าแม่นึกว่าใครครับแม่ ป้าสุริยาครับผม <laughs> ครับให้แหม เป็นไงบ้างป้า
นี่แหละ
<laughs> นี่แหละ <laughs> โอ้ ขับให้ทีมงาน โสภาการโยธาครับเนี่ยซานี่ <laughs> สบายดีป่ะป้า นี่ครับ บ่อครับ ลวดลาย กราฟิกโอ้โหไม่ธรรมดาครับเนี่ย ป่าสุริยาครับ นี่นะ ขับซานี่ฮะ ป่าบอกวันนี้ก็ ตักทั้งวันฮะ ดู เต็มบุงกีอะ แต่งนาซาเลยครับนี่ เจ้าของรถ ใจรักครับ เวลาขึ้นขึ้นยากเลยฮะเวลาขึ้นรถ เกะกะ เกะกะไอ้ตรงกระจกนี่ครับเวลาจะจับมันจับไม่ได้ครับบางทีจับได้อยู่แต่มันเคืองอะ ความเท่ครับ ใส่มิชลินด้วยครับสี่ตัวใส่หมวกให้ด้วย ไม่ธรรมดา นะมาแล้วครับผมสิบล้อหนึ่งคันนะ เดี๋ยวหลบก่อนครับให้เขาทำงานก่อนฮะ เสียโบโซ่ครับมาเองครับ ขับ สาม เอ็ม นะ ถอยรังมาแล้ว ทางออกบ่อก็ ออกง่ายดีครับ ไม่ลำบากอะ ไม่หนืดอะ มันเป็น ทรายชุ่มๆ เป็นดินแดงครับ รอยครับบุงกีแรก Hino เอฟ เอ็ม สาม เอช อ่า สาม เอช นี่มันร้อยเก้าห้าหรือเปล่านะ สาม เอ็ม ทั้งสองสี่ครับ เออ <laughs> เสียโบโซ่ครับแหม เป็นยังไงบ้างครับผม สวัสดีครับแหมจำหน้าคนขับเท่าแก่เท่าแก่ ขับเองเลยวันนี้ อ่ารอไทยรอนี่แหละ ว่างโอ้ดูจะไปไซวีเนี่ยโอ้ โอ้โห ทีมงานโซฟา มาแล้ว เอฟ เอ็น สาม เอช นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับผมกับช่องมังกรภูผาเหล็กครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ